แสดงว่าวิญญาณเพิ่นสิงสถิตอยู่แถวนี้เลยครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเพิ่นสั่นต้นไม้ใส่แล้วครับ สาธุสาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณ ผี ที่ว่ายังไม่ไปผุดไปเกิด เอาละครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ มื้อนี้ครับ ผมสีพาท่านผู้ชม มาล่าเลขเด็ดครับ ที่ ป่าช้า หลังวัด แห่งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเป็นบริเวณป่าสารครับเนาะ จากวิญญาณ ที่อยู่ป่าช้าแห่งนี้ ที่ว่ายังไม่ไปผุดไปเกิดครับท่านผู้ชมครับ อ่ะสิท้ายบรรยากาศครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆครับ อันนี้ก็เป็นเมรุครับ เป็นสถานที่ฌาปนกิจศพครับซึ่ง อ่ะถ้าเดินมาข้างหลังครับถ้าเป็นข้างหลัง อ่ะเมรุนะครับเนาะก็สิเป็น ป่าช้าครับท่านผู้ชมครับ พร้อมหรือยังครับอ่ะพร้อมแล้วกันย่างมากครับผมนะครับเนาะเดินมาด้วยกัน มาดูสถานที่ ที่ว่ามนุษย์เวลาได้เสียชีวิตนะครับเนาะ บางคนกับเผาครับท่านผู้ชมครับแต่ว่า บางคนกับบ่เผานะครับเนาะ ส่วนมากครับท่านผู้ชมครับ สาเหตุที่ไม่เผาครับท่านผู้ชมครับ ก็อาจจะเป็นการเสียชีวิต อ่ะบ้านเฮาเรียกว่าตายโหงนะครับเนาะตายโหง อาจจะเกิดจากประสบอุบัติเหตุอย่างต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สิเอามาใส่โอบปูนนะครับท่านผู้ชมครับนี่ เขาเรียกว่าโอบปูนเอาปูนโอบไว้อ่า จะเป็นกี่เดือนกี่ปีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ญาติ ถ้าญาติมีความพร้อมเมื่อไหร่ก็จะนำ ศพนะครับเนาะที่อยู่ในโอบปูนครับเอามา เผาและกะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ครับท่านผู้ชมครับ เดินตามมารอบๆครับท่านผู้ชมครับ ก็หูสึกเสียวๆนะครับเนาะ เขามาย่ำได้ก็เสียวสันหลังย่ำนั้นครับท่านผู้ชมครับ บ่เข้ามาบ่ได้ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามีต้นไม้ ซึ่งชาวบ้านนะครับเนาะเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ให้โชคที่ป่าช้าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ ให้โชคแบบไหนครับก็คือว่า เวลามาขอโชคขอลาภจากต้นไม้ที่อยู่ป่าช้านี่ครับ ก็ให้บอกให้กล่าวให้อธิษฐาน และก็ให้วิญญาณนะครับเนาะที่ยังบ่ทันไปผุดไปเกิดที่สิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าแห่งนี้ ขอเพิ่นให้เพิ่นแสดงปรากฏตัวเลข ให้เห็น ในต้นไม้บางคนก็ว่าเป็นต้นไม้ผีสิงครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก่อนสิเข้าไปขอโชคขอลาภครับเนาะ ก่อนจะเข้าไปป่าช้าด้านในครับผมก็สิได้บอกกล่าวอ่ะเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะอ่าหรือว่าบริเวณที่ว่ามีวิญญาณ อ่า ที่ว่าบ่ท่านผู้ไปเกิดครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ จุดธูปบอกกล่าว อ่ะเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่บริเวณป่าช้าแห่งนี้ ครับท่านผู้ชมครับอ่ะตามมาไกลๆเหมือนกันนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับคล้ายๆว่ามี คนมาสั่นต้นไม้ใส่ครับท่านผู้ชมครับหรือว่าสิเป็นวิญญาณ ผีที่อยู่ป่าช้านี่ครับท่านผู้ชมครับ สังเกตดีๆนะครับเนาะ อุ้ยหมอมากก็เสียวสันหลังครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้กันเดินทางมาคนเดียวคือเก่าเอาจังไหนดีครับเนาะสิกล้าขอบ่หรือจังไหนครับ คันสิเดินทางกลับ กับบ่ได้ครับเพราะว่าจังได๋ก็ได้มาแล้วเนาะ ลงทุนเสียค่าน้ำมูกน้ำมันไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผมสิบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะ สาธุเด้อสาธุเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าวิญญาณผีทุกทุกผีที่สิงสถิตอยู่ณป่าช้าแห่งนี้เมื่อนี้ ผม มาเพื่อที่จะ หาแนวทางหาโชคหาลาภ ขอให้วิญญาณทั้งหลาย จงอนุญาตเด้อ ลูกบ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดและกะบ่ได้มารบกวนแต่อย่างใด คันลูกเฮ็ดหยังบ่ถูกต้องเฮ็ดอิหยังผิด กะกราบขออโหสิ ขออภัยเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ หมอมากกับลมพัดวีวีครับเอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณอยู่ป่าช้าแห่งนี้นะครับเนาะ เพิ่น เพิ่นรับรู้แล้วครับ เพิ่นรับรู้แล้ว เพิ่นอนุญาตครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับคล้ายๆว่ามี คนสั้นต้นไม้ซะอีกครับ หรือว่าสิเป็นวิญญาณที่ว่าอยู่ป่าช้าแห่งนี้สาธุเด้อสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเริ่มหวาดเสียวแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับเนาะลมก็พัดไปว่อย ต้องสังเกตดีๆครับ อย่างนี้ผมก็บอกกล่าวนะครับเนาะ สาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เดินเข้าไปเรื่อยครับ อันนี้ก็เป็น โอบนะครับเนาะเป็นโอบปูน สำหรับฝังศพ ยังบ่ทัน นำขึ้นมาทำบุญครับท่านผู้ชมครับยังไม่นำขึ้นมาทำบุญนะครับเนาะ คันเกิดว่า อ่าญาติ เพิ่นพร้อมยามใดครับเพิ่นก็สิเอาขึ้นมาทำบุญครับ นี่แหละครับเป็นป่าช้าจริงๆครับท่านผู้ชมครับเป็นป่าช้าของแท้นะครับเนาะเป็นของแท้ดีครับท่านผู้ชมครับ อ่ะสาธุสาธุเด้อ มื้อนี้ จังไดกะ ได้โปรด ได้ปานเนี่ยเด้อให้โชคให้ลาภ ผู้ข้าสิได้นำโชคนำลาภ เอาไปฝากอาบิตอน เอฟ ซี ทั่วประเทศ ขันแม่นถืองวดนี้ก็สิได้ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล กรวดน้ำหยาดน้ำเอาไปให้เด้อสาธุสาธุครับครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นป่าช้าจริงๆนะครับเนาะ ก็ได้บอกกล่าวคนเรียบร้อยครับ ครับ ย่างกลับมาทางนี้แป๊บนึงครับ ผมสังเกตนะครับเนาะเห็นต้นโพครับอู้ครับ บริเวณต้นโพนะครับเนาะก็มีคนเอา สิ่งของมาถิ่มครับหลายอย่างครับปรักหักพังนะครับเนาะ ปรักหักพัง โอ้ยอันแมน คนใจบ่แข็งในบ่กล้าเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ บริเวณ ของต้นโพนะครับเนาะ ตอนแรกพอสิเขาไปลึกกว่านั้นครับก็ เสียวๆครับท่านผู้ชมครับ เสียวเหมือนกันนะครับเนาะ ผมก็ค่อยเดินค่อยย่างเข้าไปครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าผมกะ ติดบอกกล่าวเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับก็ กะถามว่าย่านบ่เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ อย่างนะครับท่านผู้ชมครับอุ้ย แสดงว่าวิญญาณเพิ่น สิงสถิตอยู่แถวนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ สังเกตใบไม้นะครับเนาะสังเกตใบไม้ ซึ่งปกติแล้วลม วันนี้จะไม่มีครับท่านผู้ชมครับ พอเขามาหอดปั๊บเปิดโชคเปิดทางให้เนาะ ปรากฏว่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ใบโพธิ์สั่นหวั่นไหวนะครับเนาะ แสดงว่าวิญญาณ เพิ่นรับรู้ครับท่านผู้ชมครับ ตามมานำกันครับท่านผู้ชมครับ ตามมาด้วยกัน บางเทื่อกับโบกาครับเป็นเลือกแค่นะครับเนาะ เสียวเสียวครับท่านผู้ชมครับโอ้ครับผม มีชาวบ้านเอาสิ่งของมาถิ่มไว้เต็มครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อสาธุ มื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่ คันลูกเฮ็ดหยังผิดก็ขออโหสิเด้อสาธุสาธุครับครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้จุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวิญญาณ ที่สิงสถิตอยู่ในป่าช้าแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ผมก็สิได้พาท่านผู้ชมนะครับ ไป หาต้นไม้นะครับเนาะ ที่ชาวบ้านบอกว่าให้โชคให้ลาภแม่นนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งงวดที่แล้วผมก็มาครับท่านผู้ชมครับที่ป่าช้าแห่งนี้นะครับเนาะที่มางวดที่แล้วก็คือได้เก้าหนึ่งหรือว่าหกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ถือขาเดียวครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ มานำแนวทาง ตัวเลขจากป่าช้าหลังวัดนะครับเนาะ หลังวัดมาให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาอีกทีนึงครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสิขอบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมคิดว่ามีวิญญาณครับสิงสถิตอยู่ณจอมปลวกป่าช้าแห่งนี้นะครับเนาะสังเกตครับ ผมว่าต้องมีวิญญาณแน่นอนครับสาธุเด้อสาธุ มื้อนี้ลูกกราบขออนุญาต ไป ขอโชคขอลาภ ที่ว่ามีวิญญาณ ของ บรรพบุรุษ ที่สิงสถิตอยู่ณต้นไม้ ให้โชคให้ลาภขอจงเปิดทิศเปิดทางเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเว้าปั๊บ ลมกับพัดว่อยๆครับท่านผู้ชมครับ ผมมีความสังหรณ์จริงๆครับท่านผู้ชมครับ ว่า เพิ่นต้องรับรู้ครับท่านผู้ชมครับรับรู้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ตามมานำกันครับตามมานำกัน เอาละครับท่านผู้ชมครับเพิ่นสั่นต้นไม้ใส่แล้วครับ สาธุสาธุ อย่าหลอกอย่าหลอนลูกท้อ ลูกมาดีมื้อนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คันลูกเห็นยังกับผิดกับกราบขออภัยเด้อสาธุสาธุครับ บอกกล่าวเพิ่นนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไป ดูต้นไม้ ที่ป่าช้าหลังวัดแห่งนี้ครับที่ว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภ แม่นนะครับเนาะ ผมกับโมหูคือกันนะครับว่ามื้อนี้เพิ่นสิ อ่าปรากฏตัวเลขให้เห็นบ่นะครับเนาะ หันมาสากคนนี้ก็อันตรายครับเพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับเนาะตอนนี้ก็เริ่มค่ำนะครับ เริ่มค่ำแล้ว ผมก็ยังเดินทางบ่ทันฮอดต้นไม้ อ่าผีสิงครับที่ว่าวิญญาณ ที่อยู่ป่าช้าหลังวัดแห่งนี้ครับ สิงสถิตอยู่นะครับเนาะ ยังวนเตือนครับเดินตามมานำกันครับท่านผู้ชมครับ เอาละเอาละยังมากอกแกกกอกแกกบาน อุ้ย เหมือนคนสั่นต้นไม้ใส่บ่ครับท่านผู้ชมครับตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับตามมาด้วยกัน รกจริงๆครับท่านผู้ชมครับ รกจริงๆป่าช้าแห่งนี้สุดยอดครับ ส่วนกุฏิพระครับท่านผู้ชมครับกุฏิพระนี้สงสัยไม่มีคนอยู่นะครับเนาะ สงสัยไม่มีคนอยู่ นะลอง แนมหากันนะครับเนาะว่าต้นไม้นั้น อ่า ปกติผมมามันก็เห็นอยู่ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ามาวันนี้ อ่า จักเสียไปใส่ครับ หรือว่าเพิ่นสิบ่ให้โชคบ่หรือจังไดครับ ครับท่านผู้ชมครับตามมากันนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุอย่าหลอกอย่าหลอนกันเด้อ ผมสังเกตกันเนาะคล้ายๆว่า เพิ่นสั่นต้นบักพร้าวใส่ครับ นี่ครับเป็นใบบักพร้าวนะครับเนาะ ก้านมะพร้าว ที่แห้ง อ่า ยุบเนี่ยครับ เมื่อกี้ก็ยังมีคน สั่น อุ้ยออกมากับคนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับ ครับเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะเสียงกากับพ่อการะบาดเลย บ่มีครับท่านผู้ชมครับอ่ะเดินตามมาน้ำกันครับสาธุสาธุ ขันแม่นว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หมู่นี้สิให้โชคให้ลาภ ก็ให้ลูกพ่อต้นไม้ที่ว่าเด้อ เพราะว่าลูกมามันนั่นก็คือเห็นอยู่แถวนี้ เสียไปใส่แล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นต้นไม้ที่ว่า อ่า ไฟไหม้ครับแต่ว่า ไม่ครึ่งต้นนะครับเนาะยังอยู่อยู่ อุ้ยครับท่านผู้ชมครับบกล้าเข้าไปแล้วครับ อันนั้นก็เป็นโอบฝังศพครับ เดี๋ยวผมสิบอกกล่าวผมนะครับเนาะ เนี่ยเอาดอกไม้ธูปเทียนบอกกล่าวเพิ่นก่อนครับท่านผู้ชมครับดอกไม้ธูป สาธุสาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณ ผี ที่ว่ายังไม่ไปผุดไปเกิดที่สิงสถิตอยู่ที่ป่าช้านี้ บัดนี้ข้าสิให้โชคให้ลาภแก่ผู้ข้า ก็ขอให้จงเปิดทิศเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้เห็นต้นไม้ผีสิง ที่ว่าให้โชคให้ลาภด้วยเถิดสาธุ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  มิตรศิรีครับท่านผู้ชมครับ มองเห็นนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หาบ่พอครับ ผมต้องใส่ไม้ตายนะครับเนาะต้องใช้ไม้ตายครับ เอาละถ้าหากว่าวิญญาณบ่เปิดทางให้เห็น บัดนี้ ผู้ข้าต้องกราบขออภัยเด้อต้องใส่ไม้ตาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวัสนิวาเสนับจุปนหิเตนะวัมตังเชเตเปมังอุปลังทุเกจะปุเพวัสนิวาเสนับจุปนหิเตนะวะเอมตังชัยเตเปมังอุปลังวิโทตุเกจะสาธุสาธุ อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสมโมสุโค อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสมโมสุโคอนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสมโมสุโคสาธุสาธุ อ่ะครับท่านผู้ชมครับมันต้องอยู่ ต้องอยู่ทั้งพี่ครับ เอ๊ะมามื้อนั้นก็เห็นอยู่ครับมามื้อนี้ไปทางไหนเนาะต้นไม้หรือว่าเขาบักทิ่มเรา ตามมาด้วยกัน ครับก็เป็นตะยานเหมือนกันนะครับเนาะ มีแต่น้ำ เสียงเอียงน้อยเนาะ เสียงนกโอ้ สงสัยเสียงนกครับท่านผู้ชมครับ แม่นต้นนี้บ่เนาะเนาะอยู่หลังวัด ต้นนี้บ่แม่นครับท่านผู้ชมครับบ่แม่นเพราะว่าต้นไม้ ที่มาของวดที่แล้วสิมีไฟไหม้อยู่เครื่องหนึ่งนะครับเนาะอ่ะตามมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ ตามมาเรื่อยๆเห็นต้นนี้บ่เนาะเนาะ อึ๊บอึ๊บ แม่นบ่ครับต้นนี้ก็บ่แม่นครับท่านผู้ชมครับบ่แม่นเนาะครับเนาะไม่ใช่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นเขย่า ต้นไม้ใส่ครับท่านผู้ชมครับเพิ่นเขย่าต้นไม้ใส่ครับ อันนี้บ่ทันคำปานใดได้นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ ยังคำเว้นอยู่ อุ้ย สาธุสาธุ หากหากว่าวิญญาณ อยู่หม้องนี้ ยังบ่ทันไปผุดไปเกิดก็จงบอกทาง ให้ลูก ไปพบไปพ้อต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ที่ว่าวิญญาณสิงสถิตอยู่ด้วยเถิดสาธุสาธุครับ สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็ก็แกะแสดงว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้แล้วครับ ไปละบาดนี้อุ้ยโมเมนต์ตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับเอา ตามมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับตามมาเรื่อยๆนะครับเนาะ อุ้ย เดี๋ยวนี้ก็บ่ไหวครับหกครับ สาธุเด้อสาธุ อยู่หม่องใดน้อยเนาะครับท่านผู้ชมครับเห็นนะครับ เอาละแสดงว่าเพิ่นเปิดทางครับ พุ่นพุ่นครับเห็นไหมครับ ผมว่าต้องเป็นต้นพุ่นแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยกับผมผ่านมาเมื่อกี้คือบ่เห็นไหม แปลก เอาละปฏิเห็นก็ปรากฏได้เห็น ทันทีเลยครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับพอแล้วครับต้นไม้ที่ว่าครับเนาะ เป็นต้นไม้ที่ว่าวิญญาณอยู่ป่าช้าแห่งนี้ครับสิงสถิต เป็นต้นไม้ไฟไหม้ครับถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับเจอแล้วสาธุสาธุนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นต้นไม้ที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่ญาติโยมมาส่องขอโชคขอลาภเราเนาะซึ่งไฟไหม้ ครึ่งต้นครับท่านผู้ชมครับเป็นไฟไหม้ครึ่งต้นแต่ว่า ครับท่านผู้ชมครับเอ้ย ครับ แต่ว่า ต้นไม้ตัวนี้ยังไม่ตายนะครับเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับผมสีซองขึ้น ไปเรื่อยๆครับให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับเนาะ ว่ายังไม่ตายจริงๆครับท่านผู้ชมครับพูนครับเอียงครับท่านผู้ชมอ่ะ อุ้ย เป็นผีหรือวิญญาณบ่ครับ สาธุสาธุ อย่าหลอกอย่าหลอนลูกหลานเด้อลูกบ่ได้มาลบหลู่ คือยังนั่งอยู่หม่องกิ่งไม้ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ นั่ง นั่งอยู่หม่องกิ่งไม้ครับ คล้ายๆลิงครับ โมแมนครับตาฝาดครับสาธุสาธุผมสิขอบอกกล่าวเพิ่นก่อนครับ สาธุสาธุ เมื่อนี้ลูก ได้ตามหา ต้นไม้ที่ว่าวิญญาณ อยู่ในป่าช้าแห่งนี้ที่ยังไม่ไปผุดไปเกิดสิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ณต้นไม้แห่งนี้บัดนี้อ่ะผู้ขาก็ได้มาหอดมาถึงผู้ขาบ่ได้มาลบมาลูเด้อและก็บ่ได้มารบกวนแต่อย่างใดมาเพื่อที่จะขอโชคขอลาภนำไปฝากนำไปตอน เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทั่วประเทศสาธุสาธุขันแม่นงวดนี้ให้เห็นตรงๆให้ถือบัดนี้ครับ ลูกก็สิได้นำ สิ่งของเครื่องเซ่นไหว้และก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำไปให้เด้อขออนุญาตเด้อสาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้ขออนุญาตไปแล้วนะครับเนาะผมสิทำการซองเลยนะครับว่า งวดนี้เพิ่นจะให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ คือว่ามือแต่น้อบานเห็นบ่น้อครับท่านผู้ชมครับอุ้ย มือแท่งครับท่านผู้ชมครับมือแท่ง เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาละครับเห็นแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นสามแปดครับ สามแปดยังครับเนาะใจเย็นครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอมันตังชยเตเปมังอุปลังเวโทตเกจัปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอมันตังเชเตเปมังอุปลังเวโทตเกจัปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอวันตังเชเตเปมังอุปลังวยโททเกจะสาธุสาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณ ที่อยู่ป่าช้าแห่งนี้ และก็สิงสถิตอยู่ต้นไม้หมู่นี้ คันสิให้โชคให้ลาภก็ขอจงปรากฏตัวเลขให้ชัดเจนด้วยเถิดสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับเนาะ ผมเห็นแวบๆครับว่าจะเป็นตัวไหนครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ ไม่เห็นครับมืดนะครับเนาะ มืดมืดมืดเปิดแฟลชมา เห็นมาบาน ครับท่านผู้ชมครับให้ชัดเจนไปเลยครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อขอให้เห็นตรงๆเด้อสาธุสาธุ หาไปเรื่อยๆนะครับเนาะท่านผู้ชมครับหาไปเรื่อยๆท่านเพื่อสิให้ต้องปรากฏให้ชัดเจนแล้วครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ยังพอพอนะครับเนาะ ไล่ลงมาเรื่อยๆครับไล่ลงมาเรื่อยๆครับ ครับท่านผู้ชมครับเห็นนะครับเห็นนะครับท่านผู้ชมครับ สังเกตครับเนาะ ครับนี่เป็นเลขห้าครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขห้าตัวถัดมาเป็นเลขหนึ่งครับห้าหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ห้าครับท่านผู้ชมครับเป็นห้าหนึ่งห้าสาธุสาธุครับห้าหนึ่งห้าชัดเจนไหมครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าห้าหนึ่งอุ้ย แสดงว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภครับเลขสามตัวเห็นแล้วครับเพิ่นให้แล้วครับเพิ่นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เลขสองตัวนะครับเนาะ เลขสองตัวเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างนั้นนะครับใจเย็นนะครับเนาะ ใจเย็นๆครับท่านผู้ชมครับ คือโบชัด เมื่อกี้คือยังชัดอยู่ อย่างนอกบ้าน ผมได้กินยังครับ คล้ายๆได้กินซากศพครับอุ้ย สาธุสาธุ ให้ลูกพ่อก็เด้ออย่าพอหลอกพอร้อนตอนนี้ ได้กินเหม็นๆครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับต้องเผาซ่องแล้วครับ ตัวใดก็ปรากฏได้ชัดเด้อสาธุสาธุ อย่างน้อยเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาไว้แล้วครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ครับหนึ่งห้าหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ อ่ะไปส่องไม้นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเก้าสามครับท่านผู้ชมครับ เก้าสาม นี่นะครับเนาะ เป็นสามหนึ่งตัวนี่ ครับบนชัดเจนไหมครับ ท่านผู้ชมครับเห็นนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นนะ อืมคือยังตัวบักใหญ่นะมาอย่างน้อยเนาะ เออ อยากเห็นแต่บ้าน ใส่น้อยแถวไหนน้อยเทิงๆพี่บ่ คำละเด้อ ข้าสิให้กับจงโพยเห็นเด้อคำแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นชัดๆนะครับเนาะครับเป็นเลขสามครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสาม ที่เห็นบ่ จะได้ผลหรือไม่ครับท่านผู้ชมครับ จะได้ผลหรือไม่ครับ ที่เห็นชัดๆครับเห็นชัดๆแล้วครับ เป็นหนึ่งครับ หนึ่งหกสามนะครับเนาะเป็นหกสามครับท่านผู้ชมครับเป็นหนึ่งหกสาม และกันหนึ่งหานะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับมือผมนี่หนึ่ง อันนี้เป็นหกครับอันนี้เป็นเลขสามนะครับเนาะ เป็นหนึ่งหกสามครับท่านผู้ชมครับอ่ะแสดงว่าวิญญาณ ที่สิงสถิตอยู่ต้นไม้นี่ครับเพิ่นให้ครับคือหนึ่ง หกแล้วก็สามครับยักยักษ์นะครับเห็นบ่ครับในมือผมสี่เป็นยักยักษ์นะครับ หนึ่งหกสามหรือว่าสามหกสามครับท่านผู้ชมครับเอ้าเลขหนึ่งกลายเป็นเลขสามครับเป็นสาม หกสามครับท่านผู้ชมครับเลขสองตัวสามหกเห็นไหมครับมือผมนี่สาธุสาธุอ่ะชัดเจนแล้วครับท่านผู้ชมครับว้า ออกมาแล้วครับบานนี้ครับอุ้ยมือแห้ง เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับสรุปเลยนะครับเนาะ สรุปเลยครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ สำหรับ งวดประจำวันที่สิบหกครับเดือนธันวาปีหกเจ็ดครับ อ่ะต้นไม้ผีสิงหรือว่าต้นไม้ที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณป่าช้าหลังวัดนะครับเนาะซึ่งชาวบ้าน อ่ะก็มีความเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณครับหลายๆวิญญาณสิงสถิตอยู่ณต้นไม้แห่งนี้ครับ อ่ะปรากฏว่าครับ ที่มาซองตัวเลขครับที่เห็นชัดๆนะครับเนาะก็คือห้าหนึ่งห้าครับท่านผู้ชมครับและก็สาม หกสามครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขสองตัวนะครับเนาะอ่ะเมื่อเห็นครับท่านผู้ชมครับก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนาะท้ายสุดสุดท้ายนะครับผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับอ่า ดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมจงมีโชค และก็ให้ สมหวังสมดังความปรารถนาครับสำหรับวันนี้ครับผมชินเบอร์ Studio ขอลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ